สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบียร์สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่บ้านศาลานะครับ มาดูรุ่นใหญ่ครับ เออโน มาดูรุ่นใหญ่กันครับ มาดูขุมพลังรุ่นใหญ่ครับ ฮึ่มๆไหมรุ่นนี้ อุ้ยดูฝั่งนั้นจมครับ อุ้ย สวยสวยสวย ไปต่อครับไปต่อ รอคันนั้นดีกว่า ไปดูลูกพี่จะขึ้นยังไงครับ เยอะ แมคโครไม่ต้องครับรุ่นนี้ เยอะ หนีทันหนีทัน ไม่คันหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ยังรอครับคันนี้ คันนี้น่าจะหล่อสุดในบ่อครับ ลั่นๆเลยครับ อ่ามาเลยครับมาเลย สุดหล่อครับสุดหล่อ โอ้ถอยได้นิ่งมากครับนิ่มมาก โอเค สวยสวย อย่างนิ่มครับ ไม่ได้ <laughs> อ๋อ อ๋อต้องไปฝั่งนู้นครับ เพื่อให้ไปเทฝั่งนู้น โอเคโอ้ยเทไม่หมดครับนี่ อ๋อให้ไปเทฝั่งนู้นครับ ห้ามเทฝั่งนี้ เท่าแกสั่งเท่าแกสั่ง เฮ้ยต่อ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  โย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 โอ้ยตกโอ้ยใจหายหมดเลยครับผม ต่อต่อต่อ โอ้โห โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ